Toyota Fortuner โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาในราคาสุดพิเศษ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กระจังหน้าใหม่เป็นสีดำ piano black พร้อมตัวไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ Daytime ไฟตัดหมอกด้านล่างมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด ในส่วนของภายในนี่เลยลูกค้าไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านเรียบร้อยลำดับแรกเลยนะคะ push start มีให้เรียบร้อยค่ะลูกค้าขาตัวเบาะนะจะเน้นเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งด้านหน้าบ้างดีกว่า คอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวจอเดิมจากศูนย์โหมดแอร์ออโต้ด้านล่างนะคะ ในส่วนของโหมดแอร์ สี่จุดสี่ มุมพร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า ช่องใส่ของของเขานะคะ Fortuner ให้มาถึง สอง ชั้นเลยนะคะ คอนโซลกลางกันบ้างดีกว่าค่ะลูกค้านี่ไม่ว่าจะเป็นช่องใส่แก้วน้ำนะคะ สามารถเลื่อนปิดได้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ที่ได้มานะคะแล้วก็จะมี Eco Mode Power Mode ให้ลูกค้าเลือกใช้ได้เลย มีที่พักแขนมาให้ ค่อนข้างกว้างเลยนะด้านในนะคะ แล้วก็จุดเสียบ power outlet ยู เอส บี มีให้ครบ ด้านหน้าบ้าง พวงมาลัย multifunction สองฝั่ง Paddle Shift ด้านหลัง ในส่วนของด้านบนนะคะที่ดูอยู่นะ สะอาดสะอ้านเรียบร้อย ในส่วนของตัวไฟชอบมากนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี มาให้สองฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ ลูกค้าขาเดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะด้านหลังเนาะไปกันหลาย ๆ คนนะคะแอร์ถึงแน่นอนนะคะ หน้าหลังแยกกันชัดเจนในส่วนของอุณหภูมิ ลูกค้าเลือกปรับออโต้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในโซนของเบาะแถวสองนะคะ เขาก็จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าเจ็ดที่นั่งไปกันแบบทั้งครอบครัวเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่สุดแล้วนะสำหรับตัว Fortuner ใครที่หาอยู่บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเบาะหนังสีดำนะคะ ตึงๆเรียบร้อย จุดเสียบ power outlet มีมาให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวไฟบ้านด้านล่างได้เลยค่ะ ลูกค้าขานี่เลยในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าขาสมมุติว่าไปกันครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ นั่งนะอาจจะต้องเน้นเป็นคนตัวเล็กๆหน่อยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ แต่บอกเลยว่านั่งสบายปรับตัวเบาะต่างๆ ได้เลยแล้วไฟแอร์แยกกันหน้าหลังชัดเจนมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยลูกค้าขาเย็นฉ่ำแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะในส่วนของด้านหลังนี่เลยค่ะลูกค้าขาไฟใสๆปิ๊งๆโลโก้อยู่ครบทุกจุด Toyota Fortuner มีกล้องหลังให้เรียบร้อยด้านหลังนะคะ ถ้าเน้นจุของจุคนไปด้วยกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าด้านหลังไม่ได้นั่งจริงๆ ลูกค้า ตัวเบาะสามารถขึ้นพับเก็บแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือได้สองฝั่งเลย ซ้ายขวานะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ใครที่หาอยู่นะคะ บอกเลยไม่ควรพลาดนะคะกับ Toyota Fortuner ตัว V โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ คันนี้เปิดอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถสวยพร้อมใช้งานใครที่หาไว้ใช้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดิมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ